ใช้ใจมองมันจะได้คำตอบนะ
กดแล้วครับ
อิงฟ้าไง
คุณชาลอตครับ
อิงฟ้า
ชาลอต
อะไรอะไร
อิงอิงฟ้า
อิงฟ้าอะไรอ่ะ
EngfaWaraha
กรรมการเขาตอบว่าอิงฟ้าใช่เปล่า
ใช่สิ
ไม่ใช่
ใช่ด้วย
ฟ้า
นี่ทั้งสตู
มงกุฎอ่ะ
ทั้งสตูไม่มีใครมองออกนอกจากชาลอตคนเดียวเลยนะ
บ้า
ใช่ใช่ใช่
พี่ดูไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่พี่เก่งมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
พอพอชาลอตตบปั๊บชาลอตหันมา เก่งมากมีชาลอตมองออกคนเดียวเลยอ่ะ เออ
เฮ้ยแต่ตาเหมือนนะตาเหมือนนะ
อ๋อนี่ว่าตาเหมือนเหรอผมเห็นที่แขนนี่แขนท่าท่าเต้นไง
นี่ไง นี่ไงเขา
ฟิต
อ๋อนี่เหรอ
นั่งไว้เขานั่งไว้
อ๋อเออใช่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 
เขานั่งท่านี้เขานั่งท่านี้
อยากเห็นรูปจริงอะ
เออ อ่ะนี่คือภาพที่น้องวาดนะครับน้องอาจจะอายุน้อยแค่เจ็ดขวบภาพจริงที่เราให้น้องไปคือภาพนี้
ใช่นี่ไง
ไม่เหมือนเลย
แต่สวยแต่สวยแต่สวย
เมื่อกี้ใช้ตามองมันมองไม่ออกแต่ถ้าใช้ใจมองมันจะได้คำตอบนะ
ครับ